สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์โดยศาสตร์แห่งการไพ่ยิปซีและไพทเคิลนะคะ วันนี้เราก็จะมากับหัวข้อแรนดอมนะ เกี่ยวกับความรักกันบ้าง ตรวจสอบพลังงานได้นะคะว่ามีคนกำลังนะอาการซมซานอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณนะ ถ้าหากใครมีปัญหาความรักกับใครนั้นนะคะ กด subscribe ไลค์ แชร์ เรามาตรวจสอบพลังงานลัคนาราศีของคุณและเขากันบ้างนะคะ Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดิน จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยนะคะ ปรับกล้องให้ตรงหน่อย ไฟชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิกนะคะ แล้วก็เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ วันที่เกิดตัวเลขเกี่ยวข้องนะคะของคุณและเขานะคะ มีเลขสี่เลขห้าเลข สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบสามนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของหนุ่มสาวที่อาการซมซานอยากจะกลับมาหาคุณนั้นนะ เขามีลักษณะอาการเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของเขาที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้ เขาและคุณนะคะ มีอดีตเรื่องราวความรักนะคะ ที่สร้างความเจ็บปวดให้กันนะคะ อย่างไร เรามาดูความสัมพันธ์ในอดีตหน่อยเนาะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ หัวข้อเกี่ยวกับความรักนะวันนี้ อดีตความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ The World in Reverse Page of Pentacles นะคะ in Reverse อืม แล้วก็ The Strength Ace of Cup ว้าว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  เก้าดาบ in Reverse นะคะ เป็นพลังงานของตัวคุณและเขาคนนั้นนะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ รู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะพบเจอกันนะ คุยแชทกันผ่านโซเชียลออนไลน์ หรือว่าเป็นเพื่อนกันในโซเชียลได้ แล้วนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเหมือนคิดจะมาจีบอะนะคะ ทักข้อความมาหาหรือว่าอยากจะคุยอยากจะจีบนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ ซึ่งรู้สึกว่า มันยังไม่จบนะ คือมันเหมือนกับว่าคุยแชทกันได้เพียงแค่นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันเลย นะอาจจะเหมือนกับว่าคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกันนะ แต่มันรู้สึกว่ามันมีความที่แบบ The Sun ขยาย The World อะนะคะ มันยังสามารถที่จะ ติดต่อเชื่อมโยงหากันได้นะคะ เขาอาจจะติดตามวิถีชีวิตของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ทุกช่องทางก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะ อาจจะเป็นเพื่อนกันใน ไลน์นะ หรือว่าติดตามนะคะ ตาม ช่องทางที่คุณทำงานอยู่นะคะ คือมันเหมือนเหมือนสามารถที่จะติดตามหรือว่าติดต่อกันได้แหละ แต่ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ เหมือนถ้าอยากยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนอ่ะ ก็เลยหยุดความสัมพันธ์ไปก่อน นะ มีอาการของความที่แบบยังรักอยู่นะ ยังรู้สึกชอบอยู่นะ เธอยังเป็นหนึ่งในใจฉันอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าเธอ perfect นะคะ ซึ่งนะคะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเหมือนอาชีพการงานที่ดูดีกว่านะคะ อาจจะดูมั่นคงกว่านะคะ อาจจะเป็นพลังงานของ สาวใหญ่หนุ่มใหญ่นะ ที่มีอาชีพการงานที่รู้สึกว่าเออมีหน้ามีตา นะคะ มีชื่อเสียง มีคนห้อมล้อมนะคะ แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่จบด้วยนะ The Judgment in Reverse เนี่ย คุณยังมีความผูกพันกันนะ ยังมีในเรื่องของ เอ่อ เรียกว่า คู่คู่รักที่มันเป็นรูปแบบของการที่แบบเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณอะเออนะคะ เป็นพลังงานของ Twin Flame Soulmate ได้นะ คุณกับเขานะอาจจะเป็น ชาวเออคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าเป็นคนไทยในต่างประเทศ หรือว่าเป็นชาวต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นพลังงานของ คนไทยที่อยู่ในต่างจังหวัดมากกว่านะคะ พลังงานของความคิดถึงเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าไม่ได้พัฒนาการ แต่มีความรู้สึกดีๆมากๆ แล้วก็ลืมกันไม่ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ว่าเขาคนนี้นะคะ ตอนนี้ทำไมเขาถึงมีอาการซมซานคิดถึงคุณนะคะ ทำไมอาการของเขาถึงซมซานคิดถึงคุณล่ะ เขาไม่มีใครเหรอ ในเมื่อเขา เลือกที่จะไป เลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่า ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะ ไปลองคบกับคนอื่นดู นะ ไปแชร์กับคนอื่นดูนะคะ แล้วก็เลือกที่จะปฏิเสธคุณไม่พัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งตัวคุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็มีความที่แบบเอออยากจะสร้างครอบครัวไปกับเขาเหมือนเขารู้เลย ว่าเราเนี่ยโอ้โหนะคะ เราอยากจะ ต้องการสถานะที่มันชัดเจนไง แต่สิ่งที่เขาให้เราอ่ะ มันไม่ได้ เขาไม่ให้เรา เขาไม่พร้อม เพราะว่าเขายังมีพลังงานของความที่แบบอยากจะคุยหยอกคุยเล่นนะคะ จีบคนโน้นจีบคนนี้ไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่ารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นพลังงานของหนุ่มโสด ก็ได้ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อะคนที่แบบไม่พร้อมในการสร้างครอบครัว ฉะนั้นนะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่าปฏิเสธความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณไป นะ ไปเจอความสัมพันธ์อื่น นะ แต่สิ่งที่เขา ตอนนี้อาการซมซานเพราะอะไร เพราะเขาก็น่าที่จะได้รับเวรกรรม ตรงที่เขาเคยปฏิเสธคุณ และเขาก็น่าที่จะไม่สมหวังในด้านของความรักเช่นกัน นะคะ เขาผิดหวังในด้านของความรักอะ ซึ่งความสัมพันธ์ตรงนั้นเขาอาจจะไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าอาจจะกลับไปหาคนเก่าก็ได้นะ ตอนที่คุณเจอกันคบกันคุยกันน่ะ มันเป็นพลังงานของหนุ่ม หนุ่มโสดสาวโสดหรือว่าคนกำลังโสดอะ ซึ่งแบบว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะโสดหรือเปล่าไง แต่สิ่งที่เขาเลือกก็คือเขาเลือกกลับไปหาคนที่เขา เอ่อต้องการ อยู่ด้วยอะนะ ต้องการสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ เรามาดูซิว่าในเมื่อเขาไม่สมรักสมหวังหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาเลือกคนผิด เลือกความสัมพันธ์ผิดนะคะ ไปเลือกคนเก่าก็รู้สึกว่าคนเก่าไม่เปลี่ยนนิสัยนะ ยังนิสัยเหมือนเดิมนะ ยังเป็นคนเอาแต่ใจเหมือนเดิม หรือว่าขี้งกเหมือนเดิมอะไรเงี้ย คือเขารู้สึกว่า เขาไม่มีความสุขกับความรักที่เขาเลือกนะคะ แต่เขาอยากจะมีความสุขกับ ความความรู้สึกที่เขาเคยรักเคยชอบคุณอะคือแบบมันตื่นเต้นนะคะ มันยังไม่ มันยังไม่รู้สึกว่า เออ เนี่ยนะคะ มัน มันยังไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ คุณทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ ซึ่งตัวคุณเนี่ยอาจจะเคยมอบความรัก มอบความรู้สึกดีๆให้เขาเนาะนะคะ เป็นผู้ให้นะคะ เป็นคนติดต่อหานะ ทักแชทคุยกับเขาตลอดนะ แต่เขาก็พยายามปฏิเสธคุณนะ เขาก็เฉยนะคะ แต่ถามว่า เขาปฏิเสธแบบ เออ ไม่รับรักเลยไหม ก็ไม่นะ แต่เขาก็ รู้สึกว่าการที่เขา จะมาคุยกับคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณโดยที่เขาอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าด้วย หรือว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะไปต่อนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเลือกที่จะปฏิเสธคุณเพื่อที่จะไม่ให้คุณเสียเวลา นะคะ มันก็เป็นการดีนะกับการที่แบบตัวเขายังให้โอกาสคุณไปเจอคนใหม่ดีกว่า ซึ่งเขาไม่ยื้อไม่รั้งคุณไว้ให้เสียเวลาเป็นการที่แบบว่าปฏิเสธคุณ แต่ถามว่าเขาปฏิเสธคุณโดยตรงไหม เขาอาจจะบอกคุณว่า เออ เขายังไม่พร้อม นะ ขอเวลา คือเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมนะ ประมาณที่แบบว่า คือเขาไม่เลือกคุณนั่นแหละ ความไม่พร้อมของเขาคือเขาไม่เลือกคุณ แต่นะ คุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขากลับไปหาคนเก่าด้วยก็ได้ หรือว่าไปเลือกคนอื่นความสัมพันธ์อื่นน่ะนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เออ งั้นไม่เป็นไรนะคะ แต่มิตรภาพนะ ความรู้สึกดีๆที่เขายังมีต่อคุณมันก็ยังมีนะ บางคนบางท่านก็เป็นคนที่รู้จักกันในสมัยอดีตอะนะคะ เป็นเพื่อนรักเก่านะ สมัยเรียน สมัยเด็กอะไรด้วยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ เป็นรักต่างวัยได้นะคะ เรามาดูซิว่านะคะ ทำไมเขาถึงอยากจะกลับมาหาคุณนะ พลังงานที่แบบอาการซมซานเนี่ย ทำไมเขาถึงอยากจะกลับมาหาคุณล่ะ เกิดอะไรขึ้น ห้าถ้วย The Hierophant อืม นะคะ คือมันเหมือนกับอาการเขาอะ เหมือนเขาลืมคุณไม่ได้เลยอะ แล้วเมื่อมันไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเลือกแล้วเขารู้สึกว่า คือมันมีการพิจารณา นะคะ ในรูปแบบของความรู้สึก พอลองไปคุยกับอีกคนนึง คนที่เขาเลือก มันดันไม่มีความสุข มันหาความสุขไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่า คุณยังรัก แล้วก็คิดถึงเขาอยู่ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า รู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่มีใครด้วยนะคะ คุณไม่น่าจะมีใครอ่ะ แล้วก็มันเหมือนกับ ตัวเขาเนี่ยน่าจะ น่าที่จะมีการเลิกนะคะ กระทันหันกับคนของเขาอ่ะ คนที่เขาเลือกอ่ะนะคะ มีการหย่า มีการเลิกกระทันหันกับครอบครัวคนรักของเขา คนที่เขาเลือกไปแต่งงานด้วย หรือว่าไป เออไปคบไปสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เวลานี้ นะ เมื่อเลิกแล้ว เมื่อเขาไม่มีใครละนะ เมื่อเขาทำใจได้แล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคนที่เขาอยากจะเจอ อยากจะคุยนะคะ อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะให้มาปลอบใจเขา อยากจะให้มาอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยนะคะ คือคุณนะคะ เรามาดูนะคะว่าเขา คิดจะทำอะไรกับคุณบ้างนะคะ คนคนนี้ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ คนคุยเก่า คนรักเก่านะคะ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณบ้าง แปดดาบยังไม่รู้เลยนะคะ เก้าถ้วย อิลิเวิร์ด รู้แต่ว่าตัวเขาไม่มีความสุขเลยนะคะ จะมีใครเข้ามาคุยมาสานสัมพันธ์ เขาก็นะไม่เปิดใจนะ เป็นประมาณที่แบบว่า เออ ฉันจะทำงานของฉันไปอ่ะ ถ้าไม่ใช่คนที่ฉันต้องการคุยอ่ะ ฉันจะไม่คุยเลยอารมณ์นี้นะ เพราะว่าเขาอ่ะมีความรู้สึกอยากจะติดต่อมาหาคุณ อยากจะสื่อสารมาหาคุณนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เออ จะทำยังไงดีล่ะนะ ในเมื่อปฏิเสธคุณไปแล้ว ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะโกรธเขาอยู่หรือเปล่า เขาก็รู้นะว่าคุณไม่มีใครนะ เขามีการที่แบบสอดส่องดู เออ ดู ดูคุณว่า เออ คุณไม่น่าจะมีใครนั่นแหละนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า คุณไม่น่าที่จะแต่งงานกับใคร คุณเลือกที่จะเหมือนแบบเป็นหนุ่มโสดเป็นสาวโสดก็ได้นะ เอ่อ หลังจากที่คุณผิดหวังจากเขาเนี่ย เหมือนเขารู้เลยอะนะคะ แล้วเขาก็ประมาณที่แบบเหมือนสืบเสาะนะคะ หาคุณนะ ถามคนโน้น ถามคนนี้นะ ส่องโซเชียลนะ ติดตามชีวิตของคุณนะ ถามเพื่อนของคุณ เพื่อนที่เขารู้จักกับคุณด้วยก็ได้นะคะ ก็มีการที่แบบ อื้อหือ นะคะ ตามล่าหาประวัติ <laughs> ตามล่าหา เอ่อ โซเชียลของคุณนะ เป็นการยกใหญ่เลยอะ เพื่อที่จะติดต่อมาหา เรามาดูซิว่านะคะ เขาคนนี้ มีความรู้สึกกับคุณอย่างไรตอนนี้เวลานี้ ขอความรู้สึกเขาหน่อย โอ้โหนะคะ King of Swords นะคะ ก็ยังมีความที่แบบ เออนะคะ อมลูกอมอยู่นะ <laughs> ยังไม่กล้าพูดอะไร แต่ความรู้สึกในใจคือแบบมันพุ่งพล่าน มันร้อนรน มันอยากจะกลับมาแล้วอะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ ส่องแล้วส่องอีกนะ สืบแล้วสืบอีกนะคะ ด้วยที่แบบว่า เออ จะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยอะนะคะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือพยายามที่จะเหมือนกับว่าโฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขานะคะ เออ ในเรื่องของการงาน แล้วก็เตรียมพร้อมกับการที่แบบเตรียมตัวที่แบบจะบอกคุณจริงๆว่าเขาโสดแล้วนะ อารมณ์นี้ เหมือนพลังงานตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบจะตัดสินใจเลือกหย่านะคะ ถ้าเขามีครอบครัวคนรัก มีการจดทะเบียนสมรส เขาจะหย่า เขาจะจบกับคนที่เขาเลือกแต่งงานเลือกอยู่ด้วย แล้วเขาก็จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขารู้ว่า เอ่อ การที่คุณนะปฏิเสธเขาหรือว่าไม่สนใจเขาไม่ตามเขาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้โสดสนิทเลยก็ได้นะคะ ด้วยเหตุเหตุนี้แหละนะคะ หรือว่าบางคนท่านอาจจะคบกับหนุ่มโสดสาวโสดที่แบบเหมือนยังมีในเรื่องของ เอ่อ ความไม่พร้อมการเงินการงานก็ได้ด้วยนะคะ มีพลังงานสองรูปแบบเนาะ พลังงานของคนที่แบบเขามีครอบครัวเก่าแล้วเขาจดทะเบียนสมรสแล้วเขายังไม่หย่า แต่ตอนนี้เขาตัดสินใจจะหย่าแล้ว จะเลิกแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่คบกับหนุ่มโสดสาวโสดนะ เขาก็ตัดสินใจที่จะนะตามหาคุณแล้ว จะติดต่อมาหาคุณแล้ว เรามาดูข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะฝากมาบอกกับคุณบ้าง The Devil นะคะ โอ้นะคะ คำพูดแรกที่ออกจากปากเขา The Devil เลยนะทุกคน จากความคิดความรู้สึกของเขาอะนะคะ เขาจะลากคุณเข้าถ้ำเลยเนาะ ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ อารมณ์นี้เลย The Emperor นะคะ อารมณ์ที่แบบหึงหวงนะคะ แล้วก็ตบจูบตบจูบอะไรเงี้ยนะคะ เป็นอารมณ์ของคนที่แบบคิดถึงมากๆนะคะ ถ้าเธอเล่นตัวมากนักนะ ฉันเนี่ยจะลากเธอเข้าถ้ำทันทีเลยนะคะ ไม่ขนาดนั้นเนาะ อารมณ์ที่แบบว่า The Devil อ่ะ เขาอ่ะคลั่งไคล้หลงไหลในตัวคุณมากเลยนะคะ เขาสนใจในตัวคุณมาก เขารู้สึกว่าคุณอ่ะ เป็น เป็นเหมือนอะไรที่ทำให้เขาฝันนะ แล้วก็คิดถึงนะ จินตนาการถึงตลอดเวลานะ ใน ในเวลาที่แบบว่า คือคุณอาจจะไม่ได้มีอะไรกับเขาก็เลยก็ได้ หรือว่าบางคนท่าน ถ้าแบบยิ่งมีแล้วยิ่งแบบเขาจะนึกถึงภาพเวลาที่คุณกับเขาน่ะนะคะ โจ๊ะพรึมๆกันเลยนะคะ เลยทีเดียวเนาะ เพราะว่า The Emperor ค่อนข้างที่จะนะ กระเฮี้ยนกระหือรืออะไรขนาดนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า คือตอนนี้มัน มันเป็นอาการของคนที่แบบเหมือนอยู่ไกลกันแล้วทำอะไรเลยไม่ได้อะนะ มันได้แต่คิดถึงได้แต่จินตนาการภาพเรื่องราวของคุณและเขาในอดีตนะ ในความสัมพันธ์อดีต ในเหตุการณ์อดีตด้วย ในความรู้สึกผูกพันกันอะนะคะ คือมันมันมีความที่เหมือนกับอยากจะเจอกันนะคะ อยากจะคุยกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกถึงความรู้สึกที่เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณเลยก็ได้ว่าเขารักหรือว่าชอบคุณ The Lover in Reverse นะ มันหมายถึงว่าอดีตที่ผ่านมา ตัวเขาอาจจะให้คุณนะคะ เป็นรักซ้อนเป็นตัวสำรอง แต่ตอนนี้มัน The Lover in Reverse คือคุณคือตัวจริง คุณคือหนึ่งเดียวในคนที่เขาจะจินตนาการนะคะ ถึงการโจ๊ะพรึมๆกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่า The Emperor เนี่ย นะ เวลาที่แบบได้รักใครได้จริงจังกับใครแล้วค่อนข้างที่จะหึงหวงนะคะ เรามาดูนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตถ้าหากได้เจอกันนะ เขาจะรักแล้วก็ถนอมคุณเป็นอย่างดีเลยนะ เขาจะสารภาพรักกับคุณ เขาจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะ เรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตอะว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณ หรือว่าทำไมเขาถึง เอ่อ เลือกที่จะไปเลือกความสัมพันธ์เก่านะคะ คือความชัดเจนอยู่ตรงที่ว่าคนคนนี้ถ้าเขามีความสัมพันธ์เก่า มีการที่แบบเหมือนยังไม่เลิกกับภรรยาเก่าสามีเก่าอ่ะ คือเขาลองอยากจะกลับไปหาคนเก่าเขาดูเพื่อที่จะมีการปรับความเข้าใจกัน เขาพยายามที่จะรักษามิตรภาพนะของความเป็นครอบครัว คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้มากที่สุด แต่สิ่งที่เขาเลือกกลับทำให้เขารู้สึกแย่มากกว่าเดิมนะคะ คนเก่านะก็ยังเป็นนิสัยเดิม ก็ยังทำให้เขารู้สึกรำคาญเบื่อหน่ายนะคะ ก็ยังมีความหึงหวง ก็ยังมีความที่แบบทำให้เขารู้สึกไม่มีความสุขอะนะคะ คือแบบว่าไม่เอาใจเขาเหมือนเดิมด้วยนะ คือตอนแรกเหมือนกับว่ามันจะจะมาง้อขอคืนดีให้เขากลับไปนะ เป็นครอบครัว แต่พอกลับไปแล้วนะ ก็ออกลายเหมือนเดิม มีนิสัยเหมือนเดิม เขาก็เลยเลือกที่จะจบนะ เลือกที่จะตัดขาดคนคนนี้ เลือกที่จะจากเลยอะนะ The Temperance ขยายสองดาบ คือไม่เอาแล้วนะคะ ครั้งนี้คือแบบว่าจะมางอนง้อยังไง มาขอคืนดียังไง เขาก็ไม่กลับไปเลือกคนเก่าของเขาแล้วนะ สิ่งที่เขาจะเดินหน้าต่อไปคือคุณเท่านั้นนะ ซึ่งเขาคิดว่าเขาน่าที่จะตัดความสัมพันธ์อื่นๆออก ให้เหลือเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ที่เขาจะตามหานะคะ น่าจะเป็นอาการที่แบบว่าเนี่ยเดทคือการซมซานเจ็บปวดนะ ยอมเจ็บนะ ครั้งสุดท้ายครั้งนี้ครั้งเดียวแล้ว แล้วไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เพราะ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณยังรักแล้วก็ยังรอเขาหนุน ยังรอเขาอยู่นั่นเองนะคะ ก็หน้าไพ่ออกมาประมาณนี้สำหรับนะ คนที่อาการซมซานนะ แล้วก็อยากจะกลับมาหาคุณคนคนนี้นะคะ ถ้ารับรู้พลังงานของเขากด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ